สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะพี่ไก่จะมานะคะ สอนนะคะวิธีการนะคะ เอาหมายเลขกระเป๋าของเรานะคะ เข้าไปใส่ไว้นะคะ อย่างตอนนี้นะคะที่มีลิงก์นะคะในการบริจาคนะคะ การที่เราเอาหมายเลขกระเป๋าของเราไปใส่ไปผูกไว้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะบริจาคเลยนะคะ เราจะยังไม่บริจาคก็ได้นะคะ แต่ประเด็นก็คือนะคะ เราจะต้องเอาหมายเลขกระเป๋าของเรานะคะ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นที่ผ่านมานะคะบอสนะคะมีการนะคะแจกเหรียญนะคะ ถ้าในครั้งหน้าโอกาสต่อไปนะคะ มีการแจกเหรียญหรือเราทำบุญนะคะ เราจะได้ไม่ต้องส่งหมายเลขกระเป๋าอีกรอบนึง อันนี้จะเป็นฐานข้อมูลของเรานะคะ ว่าเบอร์โทรของเราเบอร์นี้นะคะ ก็คือหมายเลขกระเป๋านี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ทุกคนมาทำไว้นะคะ เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะเริ่มต้นกันเลยนะคะ ทุกคนก็คือนะคะ เราสามารถที่จะขอลิงก์นี้นะคะ จากนะคะผู้แนะนำของเราได้เลยนะคะอ่าให้เราไปขอลิงก์นี้มานะคะ แล้วเราจะเข้าไปทำการลงทะเบียนตามลิงก์นี้นะคะ โอเค ไปกันเลยเข้ามานะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะอ่าเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ กรณีที่เรานะคะยังไม่ได้ทำการเข้าไปสมัครนะคะ ให้เรานะคะ กดสมัครตรงนี้นะคะแต่ถ้าเราสมัครแล้วให้เราสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะอ่ะกรณีนี้คือเรายังไม่ได้ทำการสมัครให้เราจิ้มไปที่สมัครนะคะ พอเราจิ้มมาที่การสมัครนะคะ ให้เรานะคะ มาใส่เบอร์โทรปันสุขของเรานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะรับรหัส โอ ที พี นะคะ เสร็จแล้วนะคะ และอย่าลืมนะคะ มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ติ๊กนะคะ แถบตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาติ๊กยอมรับนั่นเองนะคะ และเราก็กดถัดไปนะคะ ระหว่างนี้คืออะไรคะ รอค่ะ รอรหัส โอ ที พี นะคะ เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ เอานิ้วแตะรอไว้เลยนะคะ รอรหัส โอ ที พี นั่นเองนะคะ มาแล้วนะคะ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก สาม ห้า นะคะทุกคน และเราก็กดถัดไปเลยค่ะนะคะ ติ้งนองมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ง่าย ๆนะคะทำช้าๆให้ดูนะคะ แล้วทีนี้ทำไงต่อคะ ขั้นตอนต่อมาจะไปสู่การที่เรานะคะ จะ ไปตั้งค่านะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะจ๊ะ กดตึ้งมาแล้วให้เรากดตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าเหรียญนะคะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะอ่ะเราจะสังเกตนะคะว่าตรงนี้จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นเมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราทำยังไงคะ ให้ทุกคนสังเกตคำว่าการตั้งค่านะคะไปนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะนะเมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะไปเอานะคะ หมายเลขนะคะ กระเป๋าแนะนำนะคะ ให้เป็นกระเป๋าใบที่เรานะคะใช้อยู่นั่นเองนะคะอ่ะเข้ามาที่ Trust Wallet นะคะ เพื่อที่จะมาเอากระเป๋าของเรานะคะ ให้เรากดไปตรงไหนคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ Start Word นะคะ จิ้มเข้ามานะคะ เมื่อจิ้มเข้ามาเสร็จแล้วให้เรานะคะ มากดคำว่า receive นะคะ กดคำว่า receive แล้วเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเราก็มากดคำว่าสำเนานะคะ เพื่อที่จะให้นะคะ ตรงนี้นะคะ หมายเลขกระเป๋าของเรานะคะ เพื่อที่เราจะไปใช้ในการที่ ในการที่แนบไปนั่นเองนะคะกดคำว่าสำเนาค่ะนะคะปุ๊บนะคะย้อนนะคะออกมาที่นี่นะคะแล้วให้เรานะคะเอานิ้วนะคะมาวางตรงนี้นะคะปุ๊บนะคะอ่าจะเห็นคำว่าวางนะเราไปแตะคำว่าวางเห็นไหมคะแค่นี้เองนะคะส่วนตรงนี้เราไม่ต้องมาแก้นะคะเพราะว่าเขาขึ้นเป็น Smart Chain ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มากดตั้งค่าปุ๊บนะคะ แค่นี้เองนะคะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าแล้วเราก็กดรับทราบปั๊บนะคะอ่ะแล้วทีนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนมาตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะคะว่ามันขึ้นไหมนะคะอ่ะตึ้งนะคะทุกคนเห็นไหมนะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นแสดงว่าเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนไปลองตรวจสอบนะคะแล้วก็ทำไว้นะคะตรงนี้เพราะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะที่จะต้องเวลาบอสแจกหรือมีกิจกรรมอะไรเราจะได้ไม่ต้องส่งกระเป๋าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นการแนบเข้าไปแล้วนะคะว่ากระเป๋าใบนี้เบอร์โทรนี้ผูกกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะคะก็ไปทำกันนะคะ